สวัสดีครับ FujiFujisaki ครับ ก็มีคำถามถามมาว่าเงินและชื่อเสียงเป็นผลลัพธ์ของความสำเร็จเพียงอย่างเดียวหรือเงินหรือชื่อเสียงเป็นผลลัพธ์ของความสำเร็จอย่างเดียวเหรอคำถามของคุณนี่มันจะตอบยังไงดีจริงๆแล้วนะผมอยากจะบอกว่าอ่ะผมบอกงี้เลยดีกว่าสั้นๆง่ายๆเลยคนสำเร็จเงินชื่อเสียงไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ความสำเร็จอย่างเดียวเวลาก็คือผลลัพธ์ความสำเร็จคนที่ยังไม่สำเร็จคนจนหรือคนที่ลำบากอยู่เนี่ยจะคิดว่าเฮ้ยเงินอย่างเดียวมีอะไรเนี่ยชื่อเสียงอย่างเดียวไม่ใช่ผมจะบอกว่าคนสำเร็จเวลาเขาเลือกสองอย่างเขาไม่ได้เลือกอย่างเดียวบางคนนะฮะจะคิดอย่างนี้จะรวยจะต้องไม่มีเวลาแต่คนสำเร็จฉันมีทั้งเวลาฉันมีทั้งเงินฉันมีทั้งชื่อเสียงเลือกหมดเลยครับไม่ใช่ว่าแบบว่ายังไงนะฉันมีเงินแต่ไม่มีความสัมพันธ์ถ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีถ้ามีเงินคงไม่มีเพื่อนผิดคุณมีเงินได้และก็มีเพื่อนได้และไม่พอคนที่บอกว่าเนี่ยคุณติดล็อกกันเยอะเลยในโลกนี้นะเยอะมากอย่างเช่นเพื่อนกินหายากเพื่อนตายเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากที่บอกว่าเพื่อนในสมัยเรียนเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดนี่ก็เราก็ติดล็อกของเราเองเพื่อนที่เราเจอในปัจจุบันนี้คุณสามารถเจอเพื่อนดีได้เสมอถ้าเราติดล็อกว่าเพื่อนเราจะต้องเป็นเพื่อนที่สมัยเรียนอย่างเดียวมันไม่ใช่คนในโลกนี้เป็นเพื่อนกันทั้งหมดเพียงแต่ว่ามันถูกจริตเราหรือเปล่าเราคิดว่ามันใช่หรือเปล่าหรือเขาเกิดมาในสังคมที่ตรงกันกับเราหรือเปล่ามันอาจจะไม่ตรงกันดังนั้นฮะถ้าเราติดล็อกว่าอันนี้คืออันนี้อันนี้คืออันนั้นอันนี้คืออันนี้นั่นแหละคือการติดล็อกของคุณเองเลยคนสำเร็จคนรวยจะคิดว่าอันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ใช่ใช่หมดเลยคุณสามารถมีทั้งมีทั้งเวลามีทั้งเงินมีทั้งชื่อเสียงไม่ใช่ว่าถ้าเราไม่มีเวลาเคยเห็นผมเคยเห็นคลิปนะส่งมาว่าเออคลิปมาส่งมาทางไลน์ <coughs> ไลน์กลุ่มนะคนรวยซื้อบ้านให้คนใช้อยู่ไม่มีเวลาอยู่เหตุคนรวยที่แท้จริงมีทั้งเวลามีทั้งอิสระแล้วก็มีทั้งมีเงินคุณคิดได้หมดเลยทำได้หมดเลยไม่ใช่เลือกว่าอย่างเดียวคุณเลือกอย่างเดียวก็เลยได้อย่างเดียวไงครับเพราะฉะนั้นเราเลือกได้หมดเลยผมถึงอยากบอกนะว่าจริงๆแล้วอ่ะผมพูดเรื่องเงินก็ได้อีกอันหนึ่งนะอะไรที่สำคัญกว่าเงินไหมที่ผมเคยเล่านะเวลาและตัวคุณเองอ่ะยิ่งสำคัญกว่าเงินอีกตัวตนคุณเองอ่ะถ้าคุณเจ๋งอยู่แล้วนะเงินมันมาจากไหนเงินมันมาจากข้างในเราเงินมาจากข้างในเรางงไหมฮะสมมติว่าคุณมีเสน่ห์อยู่แล้วคุณพูดดีใครก็อยากเอาเงินมาให้คุณพูดดีใครก็อยากลงทุนให้กับคุณคุณพูดดีใครก็อยากจะคบกับคุณคุณถ้าคุณสร้างคุณค่าให้กับคนอื่นเขาจะขอบคุณและเขาจะให้เงินคุณมาคุณไม่ต้องขอเงินใครเลยคุณคนจะขอบคุณคนจะรักคุณคนจะให้คุณมานะฮะจริงๆแล้วที่ผมพูดเคยเขียนในคลิปเนอะ คุณมีคุณค่าเป็นร้อยล้านมากกว่าพันล้านแต่คุณสร้างคุณค่าไม่เป็นถ้าคุณสร้างคุณค่าให้คนอื่นได้เป็นคนเขาจะตอบแทนคุณมาขอบคุณคุณรักคุณและให้ความสำคัญกับคุณและให้เงินคุณคุณไม่ต้องตั้งใจที่จะมีเงินคุณไม่ต้องตั้งใจที่จะรวยแต่คุณก็รวยอยู่ดีเพราะคุณสร้างคุณค่าให้กับคนอื่นอ่ะสมมติมีคุณหมอหรือใครก็แล้วแต่นะครับวันสงกรานต์นะนี่ช่วงสงกรานต์เนอะเราไปเที่ยวกันนี่คือเราใช้บริการเขาแต่นะฮะคนที่นั่งคิดมือถือรุ่นใหม่นะคนที่คิดไฟที่ประหยัดไฟคนที่คิดรถยนต์ที่ประหยัดน้ำมันหรือคนที่คิดผิวหนังมาเป็นเซลล์หัวใจเนี่ยแหละคือคนที่สร้างคุณค่าให้กับคนเขามีความสุขกับการให้บริการคนอื่นครับพี่เขาไม่ได้ให้ความสุขเขาไม่ได้ไม่ได้มีความสุขกับการไปใช้บริการไปเล่นน้ำไปฉีดยาไปฉีดน้ำฉีดอะไรนี่ก็สุขทุกคนสุขได้ไม่เหมือนกันไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดแต่ถ้าความสุขที่แท้จริงที่เจ๋งกว่านั้นมันสุขได้หมดแหละแต่ความสุขที่อีกระดับหนึ่งนั้นที่ผมชอบก็คือการสร้างคุณค่าให้กับคนอื่นต่อเมื่อสร้างคุณค่าให้คนอื่นแล้วสมมุติเราคุณรักษาให้เขาหายจากโรคมะเร็งได้เขาขอบคุณเรามาเขาดีใจเขามีชีวิตต่อมากขึ้นคุณจะได้ความรักคุณได้ความยอมรับแล้วคุณก็จะได้เงินกลับคืนมานั่นเองครับเพราะฉะนั้นความสุขคุณคิดถึงเรื่องเงินก่อนมันก็เลยเป็นเรื่องเงินไงจริงๆแล้วคุณให้คุณค่าหรือให้ความสุขกับคนอื่นก่อนเงินหรือความยอมรับหรือชื่อเสียงมันมาทีหลังผมตอบถูกไหมเนี่ยผมตอบดีไหมเนี่ยมันคือคำตอบนั่นเองมันไม่ใช่ข้อหนึ่งข้อสองผลสำเร็จคือมันได้มาหมดเลยแต่ถ้าคุณสร้างคุณค่าให้คนอื่นสร้างคุณค่าให้กับโลกนั่นแหละครับถ้าคุณสนใจเกี่ยวกับเรื่องการเรียนอย่าลืมให้คุณโฟกัสเรื่องนั้นเราไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องการเงินเราเลยคิดว่ารวยมันยากเราไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องความรักมันก็เลยคิดว่าความรักมันยากแต่จริงๆแล้วถ้าคุณสนใจเรื่องอะไรมันจะง่ายหมดเลยสมมุติคุณสนใจเรื่องเกมเกมมันก็จะง่ายคุณเล่นเกมมากกว่าคนอื่นคุณจะเก่งกว่าคนอื่นถ้าคุณเล่นวิดพื้นมากกว่าคนอื่นคุณก็จะวิดพื้นได้มากกว่าคนอื่นถ้าคนสนใจแล้วคุณอยู่กับเรื่องการเงินเยอะกว่าคนอื่นคุณก็จะรวยกว่าคนอื่นแต่เราโชคร้ายก็คือจะเรียกว่าโชคร้ายก็ไม่ถูกเนอะเราเอ่อไม่ได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นคนรวยหรือสร้างเงินเราเลยคิดว่ามันยากจริงๆแล้วการสร้างคุณค่าให้คนคุณการสร้างคุณค่าให้กับคนเนี่ยมันไม่ยากหรอกครับและก็มันก็จะตอบเขาก็จะตอบแทนมาด้วยเงินนั่นเองนะครับอย่าลืมนะว่าเงินและชื่อเสียงไม่ใช่เป็นผลลัพธ์ของความสำเร็จอย่างเดียวทุกอย่างถ้าคุณอยากสำเร็จปัจจุบันเราสำเร็จอยู่แล้วครับแล้วเจอกันครับสำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ผมมีของขวัญให้ครับชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับแต่ทุกคนจะต้องแอดเพื่อนมาในไลน์นี้นะครับหรือ search คำว่า แอท ฟูจิฟูจิซากิ ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับและอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่แอดมาเฉยๆนะครับต้องเขียนนะครับอย่าลืมเขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่แอดไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืมแอดไลน์มาและสแกนมานะครับ